มา
อืม
เพราะว่าน้องลียาบอกว่ามีเพื่อนแคปหน้าจอไลฟ์ส่งไปหาน้องลียาถามว่าพ่อแม่เธอเหรอลียาแต่ว่าไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่
ไม่วันนี้ร้านสุดท้ายนะ
อุ้ยไม่ได้สิพี่
ไม่ลียาบอก
นี่เลยไอเนี่ย
ลียาบอกว่า
โอ้จับไม่ได้
วันนี้
ไอ้พี่ยินตรง
มึงขายเยี่ยเลยนะพูดกับลูกอยู่เนี่ย
พูดได้เลยพูดได้เลย
ลูกอยู่มามีอ่ะ
ก็พูดสิ พูดเพราะ
เออลียาลูกเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ป่ะ
นอนยัง
อื ม
หิวไหม
นี่
ผมพูดกับลูก
ๆคุยกับลูกต่อ
อืมคุยกับลูกต่อคุยกับลูกต่อ
อ่ะคุยกับลูกต่อคุยกับลูกต่อนิดนึงเออ
อ๋อ
ลียาทำไมแต่นี้เขาไม่เปิดประตูอ่ะ
ก็ไหน อ๋อเหรอมามีเหรอ
อืม
ลียาบอก
ความในใจ
อืม
เลียบอกว่าอะไรพ่อ
อย่าพูดดีกว่าอายเขา ลูกพูดห้วนมาก
บอกว่าอะไรพ่อ
ไปนอนไป
หมายถึงว่าลูกพูดหรือว่า
ลูกพูดเลยดิ